การจังหวัดนะครับ ก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ แล้วบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ในลำดับนี้ก็ต้องสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองที่เข้าร่วมรับชมไลฟ์สดในการประชุมคณะกรมการจังหวัดในวันนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับด้วยความห่วงใยของกรมการจังหวัดนะครับ ทุกท่านก็จะมานำเรียนเรื่อง สถานการณ์โรคและเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ โดยท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ แผนการดำเนินการ แพทย์เคลื่อนที่ผอสวนะครับ แล้วก็การดำเนินการเรื่องของการกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงจะเชิญชวนทุกท่านมาวิ่งปั่นเดิน ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 นะครับ ซึ่งจะจัดโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพบกับทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขในลำดับแรกก่อนครับเชิญครับ
ครับก็เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็คณะกรมการจังหวัดรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ติดตามทาง Facebook Live ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็มาพบปะพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้สรุปข่าวสารแล้วก็สถานการณ์โรคและภัยสุขภาพนะครับ ก็สำหรับสถานการณ์โรคและภัยสุขภาพของจังหวัดระนองนะครับในปี 2568 ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโรคที่เราพบบ่อยอันดับหนึ่งก็ยังเป็นโรคปอดบวมนะครับหรือว่าปอดอักเสบโรคปอดบวมปอดอักเสบเนี่ยเป็นโรคของการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างเพราะฉะนั้นคนไข้อาจจะมีเรื่องไข้ไอเจ็บคอแล้วก็จะเพิ่มเรื่องของหอบเหนื่อยมีเสียงดังวีดนะครับถ้าเป็นปอดอักเสบก็อาจจะต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะนะครับแต่สาเหตุอาจจะมาจากติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสก็ได้นะครับอันที่2ก็จะเป็นอุจจาระร่วงนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุจจาระร่วงไม่รุนแรงเป็นผู้ป่วยนอกนะครับ อันที่3ก็เป็นเคสโควิดนะครับโควิดในช่วง6เดือนที่ผ่านมาเราก็ยังเจอประมาณ200 กว่ารายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อาการจะไม่รุนแรงลักษณะคล้ายไข้หวัดติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเหมือนกันนะครับแล้วก็อันดับ4ก็จะเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับก็มีไข้ไอเจ็บคออาจจะมีปวดเมื่อยมากขึ้นปวดศีรษะมีตาแดงนะครับแล้วก็ไข้มาลาเรียซึ่งส่วนใหญ่ก็พบตามพื้นที่ชายแดนแล้วก็ ในแรงงานต่างด้าวที่อยู่ตามพื้นที่ชายแดนนะครับสำหรับเดือนมิถุนาเอง โรคที่พบบ่อยก็จะเป็นอุจจาระร่วงประมาณ70กว่ารายนะครับโควิดประมาณ60กว่ารายนะครับแล้วก็ปอดอักเสบไข้หวัดใหญ่นะครับอันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบ สำหรับ ที่จะแจ้งอันหนึ่งก็คือช่วงนี้เราเข้าหน้าฝนอยู่แล้วนะครับตามที่ทุกคนทราบนะครับแล้วก็จังหวัดระนองเป็นเมืองฝน8แดด4เพราะนั้นก็จะมีโรคและภัยสุขภาพที่มาช่วงหน้าฝนนะครับก็จะแนะนำอันแรกก็คือโรคติดต่อทางเดินหายใจนะครับโรคติดต่อทางเดินหายใจถ้าเป็นส่วนบนก็คือคล้ายๆไข้หวัดไข้หวัดใหญ่หรือว่าโควิดตอนนี้อาการก็จะไม่รุนแรงมากยกเว้นคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางมีโรคประจำตัวหรือคนสูงอายุนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ใน7กลุ่มเสี่ยงเช่นผู้สูงอายุผู้น้ำหนักตัวเกิน100กิโลนะครับหรือว่ากลุ่มเปราะบางติดเตียงซึ่งอันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ใกล้บ้านทั้งโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอหรือว่ารพสต.ทุกแห่งนะครับ แล้วก็โควิดเนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงเพราะนั้นไม่ได้เป็นโรคติดต่ออันตรายเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องปิดโรงเรียนหรือ หน่วยงานนะครับอาจจะแค่ลาป่วยเฉพาะคนที่ป่วยแล้วก็สวมหน้ากากนะครับแล้วก็พักผ่อนนอนอย่างน้อยสัก7ชั่วโมงทานน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็รักษาตามอาการนะครับ อีกอันหนึ่งคือโรคติดต่อโดยยุงลายซึ่งก็จะมีอยู่3โรคนะครับอันที่1ไข้เลือดออกอันที่2ไข้ปวดข้อยุงลายนะครับที่เราเรียกว่าชิคุนกุนย่าแล้วก็อันที่3ไวรัสซิก้าไวรัสซิก้าเองในระนองเราไม่ได้เจอนะฮะแต่ว่าจะอันตรายในหญิงตั้งครรภ์นะครับแต่ส่วนใหญ่เราเจอก็ไข้เลือดออกหรือว่าปวดข้อยุงลายแต่ว่าจังหวัดระนองในช่วง2ปีนี้ไม่ได้ระบาดเหมือนกับจังหวัดอื่นนะครับตอนนี้เราก็ถ้ามีเคสเราก็จะร่วมกับทางท้องถิ่นรพสต.แล้วก็ท้องถิ่นทุกตำบลก็ไปควบคุมโรคนะครับ อีกอันหนึ่งคือโรคติดต่อทางการสัมผัสก็คือลุยน้ำก็คือฉี่หนูหรือว่าเล็บโตนะครับโรคมือเท้าปากเพราะนั้นอันนี้ก็ระมัดระวังซึ่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกแห่งก็ไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ ภัยสุขภาพที่อาจจะต้องระวังอย่างอื่นเช่นถูกสัตว์มีพิษกัดหรือว่างูกัดนะครับเพราะนั้นอย่างรองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าหนังเนี่ยถ้าก่อนจะสวมใส่อาจจะต้องดูสักนิดหน่อยนะครับเพราะบางทีลูกงูหรืออะไรเนี่ยอาจจะไปอยู่ในรองเท้าได้นะครับหรือว่าการบาดเจ็บเสียชีวิตจากถูกฟ้าผ่านะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพราะนั้นเราก็ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยไม่ควรอยู่กลางแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้นะครับหรือว่าใต้ป้ายโฆษณาใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์แล้วก็ภัยสุขภาพนะครับต่อไปสไลด์ต่อไปเป็นเรื่องที่2นะครับที่จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับเป็นแผนการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวของจังหวัดระนองนะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวจังหวัดระนองเนี่ยเราจัดตั้งตั้งแต่ปี 2513 เพราะนั้นก็50 กว่าปีแล้วนะครับแล้วเราก็มีแผนปฏิบัติการซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งเป็นประธานของจังหวัดนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมเนี่ยเราออก2ครั้งนะครับวันศุกร์ที่8กรกฎาคม 2568 ที่โรงเรียนทุ่งตาพลวิทยาหมู่ที่ 3 ตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมโดยเสด็จพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งท่านประสูติในวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับ ส่วนกิจกรรมครั้งที่ 2 วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะครับที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านแพรกหวามหมู่ที่ 5 ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับในวันที่ 18 กรกฎาคมเพราะนั้นก็เชิญพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ดังกล่าวนะครับไปใช้บริการได้นะครับแล้วเคสไหนถ้ามีปัญหาในการที่จะรักษาต่อก็สามารถส่งตัวไปรักษาต่อได้นะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่ 3 ของจังหวัดระนองนะครับเป็นกิจกรรมต้านยาเสพติดของจังหวัดระนองนะครับ ซึ่งทางท่านผู้ว่ารวมทั้งหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งความมั่นคงปกครองนะครับแล้วก็ท้องถิ่นภาคเอกชนประชาชนก็มีการขับเคลื่อนในการป้องกันปราบปรามแล้วก็บำบัดรักษาในเรื่องของยาเสพติดของจังหวัดระนองนะครับเพราะนั้นก็จะมีโครงการ To be number one ซึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะได้ติดตามเป็นระยะอยู่แล้วนะครับโครงการนี้เป็นโครงการในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีนะครับเป็นโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กแล้วก็นักเรียนนักศึกษาอายุ 6-24 ปีนะครับซึ่งปัจจุบันจังหวัดระนองมีสมาชิก To be number one เนี่ยประมาณ 50,000 กว่าคน คิดเป็นประมาณ 26% ของประชาชนในจังหวัดระนองนะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็จะมีคณะกรรมการ ระดับ กลางนะครับมาประเมินพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดระนองเราก็มีส่งทีมเข้าประกวดผลงานจังหวัด To be number one นะครับตั้งแต่ระดับชุมชนหมู่บ้าน ตำบลอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดแล้วก็ ทุกหน่วยงานนะครับรวมทั้งสถานประกอบการสถานศึกษาต่างๆเรือนจำนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยปี 2566 เนี่ยเราส่งทีมแล้วก็เข้าไปแข่งที่ส่วนกลาง 7 ทีมปี 2567 เนี่ยสามารถผ่านระดับภาคใต้ไป แข่งที่เมืองทองธานี 17 ทีมนะครับแล้วปีนี้ 2568 เนี่ยผ่านเข้าไปแข่งที่เมืองทองธานี 22 ทีมนะครับแล้วก็มี 13 ทีมที่เป็นต้นแบบระดับต่างๆตอนนี้ว่าการดำเนินกิจกรรม To be number one เนี่ยไม่ใช่การประกวดแล้วก็ ส่งทีมอย่างเดียวแต่มันต้องมีการนำเสนอผลงานด้วยวันนี้ก็เลย สไลด์ต่อไปนะครับก็นำเสนอให้พี่น้องประชาชนทราบว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินโครงการกิจกรรม To be Number One ในจังหวัดระนองเนี่ยตั้งแต่อันที่1นะครับปัจจุบันเรามีสมาชิก6ถึง24 ปีประมาณ 97% เนี่ยคิดเป็น 50,000 กว่าคนนะครับอันที่2มีศูนย์ประสานงาน To be Number One ระดับจังหวัดและอำเภอทุกอำเภอนะครับ3คดีเยาวชนที่เกี่ยวกับยาเสพติดมีลดลงมาต่อเนื่องนะครับจากการดำเนินงานแล้วก็สมาชิก To be Number One นะครับ และอันที่4คือการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นของจังหวัดระนองก็ลดลงมาต่อเนื่องนะครับอันที่5เยาวชนใช้ผลงาน To be Number One ไปยื่น portfolio ในการเข้าศึกษาต่อมหาลัยได้นะครับอันที่6ปัจจุบันจังหวัดระนองเรา มี To be Number One Idol ซึ่งเข้ารอบสุดท้ายนะครับประเภทหญิง6คนสุดท้ายนะครับที่ไปแสดงตามทูลกระหม่อมนะครับก็2คนอันที่7โครงการใครติดยายกมือขึ้นมีระบบ ค้นหาผู้เสพผู้ติดยาครบทุกประเภทนะครับทั้งในหน่วยราชการภาคประชาชนสถานประกอบการแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเยาวชนเพราะว่ามีศูนย์เพื่อนใจนะครับที่ในโรงเรียนต่างๆเพราะนั้นก็เป็นที่ปรึกษาให้เยาวชนต่างๆนะครับแล้วก็อันที่8ก็เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กล้าแสดงออกแล้วก็สร้างภาวะความเป็นผู้นำนะครับ อันนี้ก็ในเรื่องกิจกรรม To be Number One นะครับกิจกรรมต้านยาเสพติดอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญนะครับวันนี้วันที่ 26 มิถุนายนนะครับว่าวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับจังหวัดระนองโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้จัดกิจกรรมวันที่ 14 มิถุนายน 68 ซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับก็เป็นครั้งแรกเลยฮะที่ท่านผู้ว่าให้บูรณาการรวมทุกภาคส่วนนะครับทั้งข้าราชการองค์กรท้องถิ่นภาคเอกชนประชาชนกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วก็ทุกหมู่บ้านเหล่ากาชาดแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานมาร่วมพลังร่วมใจกันนะครับวันนั้นก็เกือบ 5,000 คนนะครับแล้วก็ฝนฟ้าก็เป็นใจนะครับฝนไม่ตกนะครับเพราะนั้นก็มีคำมั่นสัญญาการปฏิญาณที่จะ ขับเคลื่อนการต่อต้านยาเสพติดในจังหวัดระนองเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองแล้วก็ลูกหลานนะครับเพราะนั้นก็แล้วก็เป็นหูเป็นตาให้หน่วยงานราชการนะครับ ในวันนั้นเองก็จะมีการเปิดการแข่งขันฟุตบอล U15 ปีนะครับเป็นลีกครับของจังหวัดระนองซึ่งเป็นปีแรกนะครับที่ท่านผู้ว่าร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองภาคประชาชนนะครับแล้วก็ ผู้มีสปอนเซอร์ต่างๆนะครับมาจัดการแข่งขันก็จะเริ่มตั้งแต่ 14 มิถุนายนถึง 14 กันยายน 2568 เป็นเวลาประมาณ 4 เดือนนะครับแล้วก็มีทั้งหมด 8 ทีมทุกอำเภอท่านนายอำเภอก็สนับสนุนให้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลนะครับซึ่งก็หวังว่าจะมีนักฟุตบอลเยาวชนของจังหวัดระนองเนี่ยติดทีมชาติซึ่งเราเคยมีนักฟุตซอลทีมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติแล้วก็ไป เล่นเป็นลีกอาชีพต่อไปนะครับสำหรับเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดระนองนะครับ ก็ในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 มิถุนายน 2568 นะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองผมก็มีโอกาสได้ไปประชุมสป.สัญจรที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่ง มีท่านปลัดกระทรวงเป็นประธานรวมทั้งสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั่วประเทศประมาณ600กว่าคนนะครับ เขตสุขภาพที่ 11 คือ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนนะครับซึ่ง มีมูลค่าเศรษฐกิจในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ย 6-7 แสนล้านบาทนะครับก็ท่านผู้ตรวจให้จังหวัดระนองเป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ 11 ไปนำเสนอเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพเราก็พูดถึง 3 เรื่องนะครับเรื่องแรกคือศูนย์ธาราบำบัดน้ำแร่ร้อนธรรมชาติของโรงพยาบาลระนองนะครับซึ่งก็ได้งบกลุ่มจังหวัดมาในการสนับสนุนนะครับเพราะนั้นก็จะดูแลตั้งแต่เรื่องของกลุ่มเป้าหมายก็คือ กลุ่มพวกผู้ป่วยที่มีภาวะกระดูกหรือการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับผู้ป่วยระบบประสาทหรือว่านักกีฬาที่บาดเจ็บมาฟื้นฟูหรือว่าผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถเข้ารับบริการได้เราก็ประชาสัมพันธ์นะครับมีตัวอย่างผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับแล้วก็เข้าใช้ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตประชาในกิจกรรมได้ดีขึ้นนะครับถ้าจะมาใช้บริการก็สามารถติดต่อไปที่ศูนย์ธาราบำบัดน้ำแร่ร้อนธรรมชาติโรงพยาบาลระนองนะครับหรือว่าคลินิกหมอครอบครัวเบอร์ก็ 061-172-8956 นะครับหรือว่า 077-812-630 ต่อ 4056 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพของจังหวัดระนองนะครับที่อย.ระนองไปรับรองผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับในปี 2568 เนี่ยเรารับรองเพิ่มขึ้นอีก 22 ผลิตภัณฑ์รวม 3 ปีเนี่ยเรารับรองออกเลขอย.ไป 54 ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับในปีนี้มูลค่าการส่งออกของผลิตภัณฑ์ที่เรารับรองเนี่ย200 กว่าล้านบาทนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วก็มีสถานพยาบาลสถานประกอบการต่างๆเนี่ยเข้าร่วมได้รับใบประกาศเกียรติบัตรเป็น Wellness Center ทั้งหมดตอนนี้ 48 แห่งทั้งโรงแรมที่พักร้านอาหารต่างๆสามารถติดตามได้ในข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือเพจสสจ.ระนองนะครับ เรื่องที่ 3 ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเราก็ไปนำเสนอเรื่องของนักท่องเที่ยวปลอดภัยของจังหวัดระนองนะครับทำไมจังหวัดระนองเราต้องทำเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเพราะอันที่ 1 คือพื้นที่ของเรา 86% เป็นภูเขานะครับอันที่ 2 เราก็อยู่ในแนวแผ่นดินไหวอันที่ 3 เรามีเคยเกิดขึ้นสึนามิอันที่ 4 ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพราะนั้นเราก็จะมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับ เราก็ไปนำเสนอเรื่องของเครื่อง Hyperbaric Oxygen Therapy เป็นเครื่องออกซิเจนแรงดันสูงนะครับ ใน 14 จังหวัดภาคใต้โรงพยาบาลรัฐบาลมีอยู่ 2 แห่งที่มีเครื่องนี้คือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตกับโรงพยาบาลระนองนะครับ อันนี้เราก็ได้งบจังหวัดมาเมื่อปี 2564 นะครับ เราก็จะมาดูแลคนไข้เช่น ดำน้ำลึกแล้วก็เป็นโรคน้ำหนีบ คือดำน้ำแล้วก็มีแขนขาอ่อนแรงเนี่ยก็มาใช้เครื่องนี้บำบัดได้ก็หายมาปกตินะครับ หรือกลุ่ม ลมยาในรถยนต์ หรือว่าเป็นแผลเบาหวานที่ขา หรือเด็กออทิสติกเอง หรือว่าได้รับเป็นมะเร็งได้รับรังสีรักษาแล้วเกิดมีการอักเสบของผิวหนังเนี่ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้นะครับ ปัจจุบันเราก็มีแพทย์ที่ดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับ อีกอันหนึ่งคือการพัฒนาระบบสาธารณสุขทางทะเลนะครับ เราก็ร่วมกับทาง มหาวิทยาลัยมอ แล้วก็ ท้องถิ่นแล้วก็อุทยานต่างๆนะครับ เราไปสำรวจพื้นที่เกาะเช่นเกาะพะยาม บางเบน หรือว่าที่สุขสำราญ เราทำ Maritime Health Profile หมายความว่าเราทำจุดเสี่ยงของพื้นที่ท่องเที่ยว เช่น ตรงไหนชายหาดเป็น rip current คือคลื่นที่ว่าถ้าเราไปเล่นเนี่ยจะดูดนักท่องเที่ยวลงทะเลเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมอันนั้นอาจจะต้องปักป้ายแดงนะครับ หรือว่าจุดไหนมีแมงกะพรุนที่มีอันตรายเงี้ยอันนี้ก็ประสานกับอุทยานแล้วก็ท้องถิ่นนะครับในการดำเนินการ อีกอันหนึ่งเราพัฒนาระบบ Sky Doctor การส่งต่อผู้ป่วยโดยเฮลิคอปเตอร์นะครับ ปัจจุบันจังหวัดระนองเราส่งไป 8 รายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสหลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งเราส่งไปสวนหลอดเลือดที่คอ ซึ่งต้องใช้เวลาภายใน 6 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการบริการที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายได้ทุกสิทธิ์เลยทั้งบัตรทองข้าราชการหรือว่าประกันสังคมนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเราก็จะส่งไปมอ หรือโรงพยาบาลตรังซึ่งมีแพทย์อยู่นะครับ ตอนนั้นเราก็ต้องอาศัยฮอจากกองบิน 7 สุราษฎร์นะครับ แต่ว่าล่าสุดเคสที่8เนี่ยปีนี้เราส่งไปที่วชิระภูเก็ต ซึ่งสามารถทำได้แล้ว ก็จะประสานกับกองทัพเรือภาคที่3นะครับในการนำส่งผู้ป่วยนะครับ ตรงนี้เรามีใช้เวลาในการประสานงานไม่เกินชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง แล้วก็ส่งผู้ป่วยไปนะครับ เราก็จะประสานกับโรงพยาบาลปลายทางอยู่แล้วว่าวันนั้นหมอเขาพร้อมไหมหรือว่าอุปกรณ์มีเคสอื่นไหมนะครับ อันนี้ก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรามีทีม กู้ชีพกู้ภัย ของสาธารณสุขของโรงพยาบาลทุกแห่งรวมกับท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยตอนนี้ 32 ทีมกระจายอยู่ในทุกพื้นที่ของจังหวัดระนองนะครับ เพราะนั้นถ้ามีเหตุด่วนเหตุอะไรเนี่ยก็ สามารถแจ้งได้นะครับ แล้วเรามีเครื่อง AED นะครับกระจายอยู่ 60 เครื่องในหน่วย ท้องถิ่น แล้วก็หน่วยราชการบางส่วนแล้วก็อุทยานต่างๆนะครับ ซึ่งมีการอบรมประชาชนในเรื่องของการปฐมพยาบาล การ CPR การช่วยฟื้นคืนชีพนะครับ ปี 2566 เนี่ยครับอบรมไป 7,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ 2567 อบรมไป 5,800 กว่าคน แล้วก็ปีปัจจุบัน 2568 6 เดือนเนี่ยเราอบรมประชาชน 4,000 กว่าคนนะครับ ทั้งข้าราชการทั้งประชาชนนักเรียนนักศึกษา แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการแพทย์ฉุกเฉินในอุทยานในต่างๆ ถ้าจะ โทรมาก็สามารถติดต่อที่หน่วยโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอแล้วก็รพต.ทุกแห่งนะครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ ก็เป็นกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรตินะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ ชวนพี่น้องประชาชนมาออกกำลังกาย แล้วก็เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็เป็นการทำบุญด้วย เพราะว่ารายได้เนี่ยก็จะ ร่วมทำบุญนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในโครงการหนึ่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ 2 เพื่อให้ประชาชนชาวไทยตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง 3 เพื่อรณรงค์เชิญชวนประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ออกกำลังกายอย่างง่ายๆนะครับ ปัจจุบันสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประชาชนคนไทยก็คือโรค NCD นะครับก็คือเบาหวานความดันไขมัน แล้วก็ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจไตวายเนี่ยปีหนึ่งเกือบ 400,000 คน นะครับรองลงมาก็เป็นมะเร็ง แล้วก็รองลงมาก็คืออุบัติเหตุ ช่วง 7 วันอันตรายทีหนึ่งก็จะมีเสียชีวิตประมาณ 300 กว่าคน แล้วก็บาดเจ็บ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป้าหมายในการดำเนินการนะครับ ปีนี้ทางส่วนกลางก็ให้เป้าหมายจังหวัดระนอง 3,300 กว่าคนนะครับ เนื่องจากเขาเทียบกับตอนจัดปีที่ 9 นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเราก็มีประชาชนมาร่วมประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ก็เชิญชวนประชาชนแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมสมัครได้นะครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นะครับ สไลด์ต่อไปครับ ก็จะมีราคาถ้าคนอายุ 18 ปีขึ้นไปค่าสมัคร 360 บาทนะครับ กลุ่มเด็กเนี่ยเหลือ 240 บาทนะครับ สมัครตาม QR Code หรือติดต่อหน่วยงานสาธารณสุขที่ใกล้บ้านนะครับ จะได้ ไปช่วยรับสมัครให้นะครับ หรือว่าเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดระนอง สสจ.ระนองนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเข้าศิริราชมูลนิธิอันที่1นะครับ อันที่2คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่งทั่วประเทศ อันที่3บางส่วนก็กลับมาที่โรงพยาบาลระนองนะครับ เพื่อสมทบทุนในการดูแลผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ เสื้อก็จะเป็นสีเขียวตามภาพนะครับ เพราะนั้นเส้นทางการท่องเที่ยวเราจะจัดวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งวันนี้จะจัดพร้อมกันทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดนะครับ ก็เริ่มประมาณช่วง 6 โมงเช้านะครับ ประมาณ 5 กิโลนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ ดูเส้นทางแล้วก็น่าจะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะ3หลักนะครับอันที่1คือที่พระราชวังรัตนรังสรรค์นะครับซึ่งเป็นจุดปล่อยตัวสกายวอล์กแล้วก็บ่อน้ำแร่ร้อนรักษาวารินนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ สมัครแล้วก็ได้ออกกำลังกายที่สำคัญได้ทำบุญนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เราสมัครเนี่ยสามารถไปลดหย่อนภาษีได้2เท่าด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถสมัครตาม QR Code ที่แจ้งไปนะครับต่อไปก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์ตามเพจต่างๆสื่อต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี สไลด์ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของการประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับในการประชาสัมพันธ์แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเป้าหมายที่สไลด์ต่อไปที่แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปเลยครับครับอันนี้ก็เป้าหมายของ7จังหวัดในภาคใต้ตอนบนนะครับซึ่งเขาเทียบกับปีที่9นะครับของจังหวัดระนองก็อาจจะมีเป้าหมาย 3,357 คนนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็สไลด์ต่อไปก็จะเป็นภาพกิจกรรมที่เราดำเนินการตั้งแต่ครั้งที่8นะครับแล้วก็ครั้งที่9นะครับ ครั้งที่9นี่ภาพข้างขวามือก็จะเป็นภาพสวยมากนะครับที่เราส่งไปส่วนกลางนะครับก็จะเห็นว่าความร่วมมือของพี่น้องประชาชนแล้วก็ครั้งที่10ในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ของผมคงมีเรื่องที่จะเรียนพี่น้องประชาชนทราบเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ กลับเรียน